إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى الله من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفى พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่อ Allah มาเถิด มาสู่การยำเกรงต่อพระองค์ด้วยการน้อมนำในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ และจงออกห่าง จากทุกสื่อและทุกสิ่งที่จะนำไปสู่สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบนโลกใบนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทดสอบมนุษย์เพื่อที่จะให้มนุษย์นั้น ได้พบกับความสุขและความสบายทั้งโลกนี้และโลกหน้า บางครั้งความสุข อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทดสอบ ด้วยกับความยากลำบาก บางครั้งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ได้ปล่อยให้ชีวิตของเรา โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันจะต้องมี การเผชิญกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทดสอบ การทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงจำไว้เถิดว่าการทดสอบทั้งหมดสำหรับบรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้ว มันเป็นสิ่งที่ดีเสมอดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เมื่อเราต้องการความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า เราจะต้องเผชิญกับความยากลำบากความเหน็ดเหนื่อย ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าละกอดคอละกอนันอินซานะฟีกะบัด แท้จริงเราได้สร้างมนุษย์ให้เผชิญกับความยากลำบากไม่ว่าจะเป็นการทดสอบต่างๆนานาที่เรานั้นประสบพบเจอ เมื่อเราต้องการความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า เราจะต้องอุตสาหะด้วยกับการบากบั่น ไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ายาอายุฮันอินซานุอินนะกะกาดิฮุนอิลาร็อบบิกะกะดะฮังฟะมุลากี อยู่ในซูเราะตุลอินชิกอกองค์การที่6อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรียก ไม่ใช่แค่บรรดาผู้ที่ศรัทธาเท่านั้น แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเรียกมนุษย์ บอกถึงมนุษย์ทุกคนไม่ว่าใครก็แล้วแต่เขาจะต้องเผชิญกับความยากลำบาก เพราะการทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีทางสำหรับสิ่งถูกสร้างที่จะหลุดพ้นจากการทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ดังนั้นโอ้มนุษย์เอ๋ยแท้จริงเจ้าจะต้องเพียรพยายามไปสู่ผู้อภิบาลของเจ้า จนกระทั่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พบกับเจ้าจนกระทั่งท่านได้พบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน บรรดานักวิชาการ หลายต่อหลายท่านได้พูดถึงความสุขไม่ว่าจะเป็นความสุขของบรรดาผู้ที่ศรัทธาหรือว่าความสุขของมนุษย์ทุกคนต้องการที่จะอยากได้ความสุขของมนุษย์ ที่มนุษย์ทุกคนสามารถที่จะลิ้มรสความอร่อยอร่อยในโลกดุนยาได้ ไม่ว่าจะเป็น ความสุข ในเชิงนามธรรมหรือว่าความสุขที่เป็นวัตถุ ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าซุยีนะลินนาซิฮุบบุชชะฮาวาติมินันนิซามนุษย์เนี่ย ถูกลุ่มหลงไปด้วยความรักความใคร่ต่างๆหนึ่งในนั้นนั่นก็คือบรรดาสตรี ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านความสุข ของมนุษย์ มันอาจจะ ยาวนานก็ได้ อาจจะ สั้นก็ได้ อาจจะไม่จีรังก็ได้ แต่สำหรับบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความสุขของพวกเขาเหล่านั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เขาจะได้รับความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้าถ้าหากว่าเขาเปลี่ยนวิกฤตต่างๆในการทดสอบที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เป็นภาคผลบุญอันมากมาย ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วะอัมมัลลซีนะซุอิดูฟะฟิลญันนะติคอลิดีนะฟีฮามาดามะติสสมาวาตุวัลอัรฎอิลลามาชาอะร็อบบุกอะฏออันฆอยรมัจซูส อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงบรรดาผู้ที่ศรัทธา ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นได้รับความสุข ความสุขของพวกเขาไม่ใช่แค่เพียงในโลกดุนยาเท่านั้น แต่ความสุขของพวกเขาความสุขของบรรดาผู้ที่ศรัทธา เขาจะได้รับสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเขาจะอยู่ในนั้นตลอดไป ตราบใดที่บรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดิน ยังตรึงอยู่ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เมื่อเรารู้แล้วว่า ทุกคนเนี่ย สามารถที่จะ ได้รับความสุขแต่เราต้องการที่จะมีความสุขแค่เพียงโลกนี้หรือว่าโลกหน้า ไม่แปลกใจพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดสอบ ฐานะของมนุษย์อันมากมายไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไม่ว่าจะเป็น ความร่ำรวยหรือว่าความยากจนหรือว่าร่างกายต่างๆเหล่านี้เนี่ย มนุษย์จะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันในสังคม หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่มนุษย์ ใช้ชีวิตเดียวดายโดยปราศจากบุคคลอื่น ดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะรอฟะนาบะฎอฮุมฟาวกะบะดิงดะรอญาติลิยัตตะกิซะบะดุฮุมบะฎองซุครียะ เราได้ยกฐานะของบางส่วนของมนุษย์ บางคนอาจจะมีอำนาจบางคนอาจจะมีทรัพย์สินบางคนอาจจะมีร่างกายแข็งแรง เพื่อที่จะให้พวกเขาเหล่านั้น ได้พึ่งพาอาศัยกันเพื่อที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เราเห็นแล้วว่า ความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้การทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้ ทั้งหมดเหล่านี้ เราสามารถที่จะ ได้รับความสุขในเรื่องของการให้ได้ เราสามารถที่จะช่วยพี่น้องของเราได้เมื่อยามพวกเขาเหล่านั้น ได้พบกับความวิกฤตได้พบกับการทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าใครก็แล้วแต่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่เป็นมนุษย์ เพราะมนุษย์ เขาต้องการความสุข ด้วยกับสาเหตุต่างๆหนึ่งในสาเหตุพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือการให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามยากลำบาก ความสุขเหล่านี้ไม่ใช่แค่เพียงบรรดาผู้ที่ศรัทธาเท่านั้นจะได้รู้สึกถึงความสุขแต่บรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาคนต่างศาสนิกเขาก็จะได้รับ หนึ่งในคำพูดของท่านอิบนุลกัยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านได้พูดถึงโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอียากะนะบุดวะอียากะนัสตะอีนเฉพาะพระองค์เท่านั้น ที่เราเคารพสักการะและเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราขอความช่วยเหลือ ท่านอิบนุลกัยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้ตั้งคำถามว่าอะไรคือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในการกระทำอิบาดะห์ หนึ่งในนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสำหรับบุคคลต้องการที่จะได้รับความสุข ในการกระทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บุคคลที่สามรองจากบรรดาผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัยรองจากบรรดาผู้ที่มนุษย์ต้องการที่จะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัย ไม่ว่าสถานการณ์ใดก็แล้วแต่ นั่นก็คือการช่วยเหลือ พวกเขามองว่ายังไงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านชาวซาลัฟในอดีตเนี่ย การงานหรือว่าอิบาดะห์ที่ประเสริฐที่สุดเราเอาอันนันอัฟดอลันอิบาดะตวะอันฟะอาฮามา กานะฟีฮินัฟอุนมุตอัดดิน อะไรก็ตามที่เป็นอิบาดะห์ และอิบาดะห์เหล่านั้น มันเป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่น มันเป็นสาธารณประโยชน์เป็นการช่วยเหลือมนุษย์ซึ่งกันและกัน ถือว่าเป็นอิบาดะห์ที่ประเสริฐที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนยากไร้ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือบุคคลที่ประสบอุทกภัยต่างๆเหล่านี้ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ความดีงามเหล่านี้เนี่ย มันคือความดีงามที่มนุษย์ ต้องการที่จะรู้สึกถึงความสุขในการให้ในการเสียสละ ดังที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ลาค็อยรฟีกะซีริมินนะจวาฮุมอิลลามันอะมะรบิศอดะกอตินเอามะรูฟินเอาอิสลาฮิงบัยนันนาสวะมันยัฟอันซาลิกะบติฆออะมารฎอติลลาห์ฟะซอฟะนุติฮิอัจรันอะซีมา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงสาเหตุหนึ่ง ที่จะทำให้บุคคลหนึ่ง ได้รับความสุข ไม่ว่าจะเป็นผู้ศรัทธาหรือว่ามนุษย์ นั่นก็คือ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าไม่เป็นสิ่งที่ดีเลย สำหรับหลายต่อหลายคนที่กระซิบกระซาบพูดคุยกัน เว้นแต่ คำว่าเว้นแต่หมายถึงอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเว้นแต่ใครก็ตามที่กระทำในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ เขาจะเกิดความสุข นั่นก็คือเว้นแต่บุคคลที่สั่งใช้ ในเรื่องของการบริจาคทานในเรื่องของการเสียสละ หรือกระทำความดี หรือปองดองระหว่างพี่น้องที่บาดหมางซึ่งกันและกัน ว่าไม่ยัฟอันและใครก็ตามและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงความดีนี้แหละ สำหรับบรรดาผู้ที่ศรัทธาถ้าหากว่าเขากระทำ และเขาหวังในการตอบแทนความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺจะให้เขารางวัลอันมากมายดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน บรรดานักวิชาการได้กล่าวว่า เมื่อมนุษย์ต้องการที่จะได้รับความสุข เขาจะต้องเป็นผู้ที่ให้ เขาจะต้องเป็นผู้ที่เสียสละ เป็นผู้ที่ช่วยคน เพราะการช่วยคนมันจะมีความรู้สึก ในความปลื้มปิติ หลายต่อหลายครั้งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้พูดถึงอะไรอัสซะอาดะห์ อัตตะชารุกียะห์ ความสุข เมื่อเวลาเรากระทำแล้ว เราก็จะได้รับภาพผลบุญ ยกตัวอย่างเช่นหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานัลลอฮุฟีเอานินอับมากานันอับดุฟีเอานิอะคีฮิ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยังคง ช่วยเหลือบ่าวของพระองค์ตราบใดที่บ่าวของพระองค์ยังช่วยเหลือพี่น้องของเขา นี่คือหะดีษบทหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมันเป็นการกระตุ้นเพื่อที่จะให้เรานั้น เป็นผู้ที่ให้ เป็นผู้ที่เสียสละในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่แปลกใจพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเมื่อเวลาเกิดอุทกภัยน้ำท่วม เมื่อเวลาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทดสอบ ไม่ว่ามนุษย์คนใดก็แล้วแต่ไม่ว่าหน่วยงานใดก็แล้วแต่ ต้องการที่จะได้รับความสุขอันเนื่องมาจากการให้อันเนื่องมาจากสาเหตุของการให้ อย่างที่เราเห็นในข่าวต่างๆไม่ว่าคนต่างศาสนิกหรือว่าคนมุสลิมเพราะการให้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมันเป็นฟิตเราะห์ มันเป็นเขาเรียกว่าธรรมชาติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้สำหรับมนุษย์ใครต้องการที่จะได้รับความสุข เขาจะต้องเป็นผู้ที่ให้ เขาจะต้องเป็นผู้ที่เสียสละ ในการช่วยเหลือมนุษย์ ลิยัตตะกิซะบะดุฮุมบะดังซุครียะเพื่อที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน ให้คนรวย ได้พึ่งคนจนให้คนจนได้พึ่งคนรวยคนมีอำนาจได้พึ่งคนที่ไม่มีอำนาจคนที่เป็นผู้นำจะต้องพึ่งผู้ที่ตามผู้ตามจะต้องพึ่งผู้นำเหล่านี้เป็นต้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราจะเห็นว่าสังคมของเราเนี่ย มันมีจุดร่วมเดียวกันนั่นก็คือต้องการปรารถนาในการอะไร ในการได้มาซึ่งความสุข แต่เราต้องการความสุขแค่เพียงโลกนี้ หรือต้องการความสุขในโลกหน้า ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะฝาก ให้เรา เป็นผู้ที่เสียสละ ดังที่กวีอาหรับได้กล่าวว่าอัสอาดุนนาสมันอัสอาดันนาส ผู้ที่ปลื้มปิติที่สุด ในหมู่มนุษย์ คือบุคคลที่ให้ความสุขแก่มนุษย์นะฟะอานีวะอียากุมมินันอายาติวะซิกรินฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม